สวัสดีค่ะครูตุ๊กนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาดูโจทย์ เรามาดูโจทย์กันในเรื่องของโจทย์วิเคราะห์กันนะคะ คือมันไม่ได้อยู่ในเนื้อหา ในส่วนของคณิตศาสตร์ อาจจะเป็นในเรื่องของการให้เหตุผลอะไรประมาณนี้นะคะ คือเป็นเรื่องของตรรกะแล้วก็ใช้ไหวพริบในการหาคำตอบเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างโจทย์นะคะ ตัวอย่างโจทย์เขาบอกว่า ข้อแรกนายกวิ่งเร็วกว่านายขอนะคะนายคอวิ่งเร็วกว่านายขอนายงอวิ่งเร็วกว่านายคอนะคะใครวิ่งช้าสุดนะคะอันนี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะมีหลายๆแนวคิดนะคะแต่ว่าลองดูแนวคิดของครูก่อนนะคะสำหรับครูเนี่ยครูเลือกที่จะเขาถามหาช้าสุดใช่ไหมคะตัดที่เราไม่ต้องการออกคือตัดคนที่วิ่งเร็วออกนะคะตัดคนที่วิ่งเร็วออกเพราะฉะนั้นนายกวิ่งเร็วกว่านายขอตัดนายกทิ้ง นะคะตรงไหนมีนายกอีกตัดทิ้งอีกนะคะไม่มีก็ไม่ต้องตัดทีนี้มาดูประโยคที่2นายคอวิ่งเร็วกว่านายขอเพราะฉะนั้นก็ตัดนายคออีกเห็นไหมคะ ตัดนายคออีกเพราะว่านายคอวิ่งเร็วกว่านายขอตัดคนที่วิ่งเร็วออกตัดในส่วนที่เราไม่ต้องการเราต้องการคนที่ช้าช้าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัดคนที่วิ่งเร็วออกก็จะเป็นตัดนายคอตรงนี้ก็นายคอด้วยก็ตัดทิ้งด้วยนะคะพอมาถึงประโยคที่3เขาบอกว่านายงอวิ่งเร็วกว่านายคอในเมื่อนะคะในเมื่อเราตัดนายคอออกนะคะนายงอวิ่งเร็วกว่านายคอเพราะฉะนั้นนายงอก็ต้องถูกตัดออกด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเพียงแค่นายขอคนเดียวเห็นไหมคะไม่ยากเลยไม่ต้องไปเสียเวลาวาดภาพจำลองสถานการณ์เนาะ เอาละค่ะมาดูต่อกันในข้อที่2นะคะข้อที่2โจทย์บอกว่าแดงเรียนอ่อนกว่าดำนะคะแต่เก่งกว่าขาวหมายถึงใครคะประโยคตรงนี้แดงเรียนอ่อนกว่าดำแต่เก่งกว่าขาวหมายถึงแดงเก่งกว่าขาวนะถูกไหมคะเป็นเรื่องของประโยคภาษานะแดงเรียนอ่อนกว่าดำแต่เก่งกว่าขาวหมายถึงแดงเนี่ยอ่อนกว่าดำด้วยแต่ว่าเก่งกว่าขาวด้วยนะคะอ่ะเขียวเก่งเท่ากับเหลืองซึ่งเก่งกว่าแดงนะคะซึ่งเก่งกว่าแดง2คนนี้เนี่ยเก่งกว่าแดงนะใครเรียนอ่อนสุดถามหาคนที่เรียนอ่อนสุดเพราะฉะนั้นตัดคนที่เรียนเก่งทิ้งนะคะตัดคนที่เรียนเก่งทิ้งอ่ะเพราะฉะนั้นอันแรกก่อนเลยแดงเรียนอ่อนกว่าดำ แสดงว่าดำเก่งกว่า ถูกไหมดำเก่งกว่าตัดดำทิ้งอ่ะตรงนี้แดงเก่งกว่าขาวแสดงว่าแดงเก่งถ้าแดงเก่งเมื่อไหร่ตัดแดงทิ้งแล้วก็ต้องเราก็ต้องตัดทุกส่วนที่เป็นแดงทิ้งด้วยตรงนี้มีแดงก็ตัดทิ้งตรงนี้มีแดงก็ตัดทิ้งด้วยเห็นไหมคะ อ่ะ เขียวเก่งกว่าเขียวเก่งเท่ากับเหลืองสองคนนี้เก่งเท่ากันซึ่งเก่งกว่าแดงอ่ะสองคนนี้เก่งมากกว่าแดงก็ตัดทิ้งเพราะฉะนั้นเหลือใครคะเหลือขาวคนเดียวนะคะที่อ่อนสุดสุดท้ายเป็นคนที่อ่อนที่สุดในบรรดา3 4 5 คนนะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อที่3ข้อที่3เขาบอกว่าสมใจแก่กว่าสมชายนะคะสมศรีอ่อนกว่าสมทรงสมทรงอ่อนกว่าสมชายใครอายุน้อยสุดอ่ะถามหาคนอายุน้อยสุดเพราะฉะนั้นตัดคนที่อายุมากสุดออกนะคะ อ้าว สมใจแก่กว่าตัดทิ้งนะคะสมศรีอ่อนกว่าสมทรงสมทรงตัดทิ้งสมทรงแก่ถูกไหมสมทรงอ่อนกว่าสมชายเพราะฉะนั้นตัดสมชายทิ้งในเมื่อตรงนี้ตัดสมทรงตรงนี้ก็ต้องตัดสมทรงด้วยถูกไหมคะอ่ะอันนี้ตัดสมชายตรงนี้ก็ต้องตัดสมชายด้วยเพราะฉะนั้นเหลือใครคะที่ยังไม่ได้ถูกตัดสมศรีแค่นี้เองนะคะไม่ต้องไปเสียเวลา วาดลำดับภาพว่าใครมาก่อนมาหลังนะอ่ะยังไม่หมดค่ะเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูอีกนิดนึงไปดูกันต่อเลยค่ะ เอาละค่ะมาดูกันต่อในข้อที่4นะคะข้อที่4เขาบอกว่าแป้งวางหนังสือ4เล่มซ้อนกันดังนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะอยู่ใต้วิชาวิทยาศาสตร์นะคะสังคมนะคะวิชาสังคมอยู่บนหนังสือภาษาไทยนะคะซึ่งอยู่บนหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะให้เรียงลำดับหนังสือจากบนลงล่างนะคะถ้าเจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้นะคะให้ใช้วิธีการตัดช้อยนะคะให้ใช้วิธีการตัดช้อยอ่านข้อความที่เขาให้มาแล้วตัดช้อยไม่ต้องไปเสียเวลานั่ง เรียงลำดับนะคะอ่ะลองดูนะข้อมูลที่เขาให้มามีอะไรบ้างเอ่ยนะคะลองดูอ่ะข้อมูลที่เขาให้มาข้อมูลแรกคือคณิตอยู่ใต้วิทย์นะคะ ลองดูซิว่าคณิตคู่ไหนอยู่ใต้วิทย์อ่ะคู่แรกอยู่ใต้วิทย์อ่ะใช้ได้ถูกไหม ได้คณิตวิทย์อ่ะนี่ไงคณิตไม่ได้อยู่ใต้วิทย์เห็นไหมคะ ช้อยตัวเลือกที่2คณิตไม่ได้อยู่ใต้วิทย์เพราะฉะนั้นตัดตัวเลือกที่2ทิ้งเลยนะคะอ่ะไทยวิทย์อ่ะวิทย์คณิตอยู่นี่โอเคโอเคอ่ะ3ข้อที่เหลือใช้ได้ทีนี้ไปดูข้อมูลถัดไปนะคะสังคมอยู่บนภาษาไทยนะคะสังคมอยู่บนภาษาไทยซึ่งอยู่บนวิทย์นะคะสังคมอยู่บนภาษาไทยนะคะสังคมอยู่บนภาษาไทยซึ่งอยู่บนวิทย์คำว่าซึ่งอยู่บนวิทย์หมายถึงอะไรอยู่บนวิทย์คะหมายถึงไทยอยู่บนวิทย์ถูกไหมหมายถึงไทยอยู่บนวิทย์ นะคะหมายถึงไทยอยู่บนวิทย์ทีนี้เราก็มาดูซิว่าอันไหนไทยอยู่บนวิทย์ อันนี้ไม่น่าใช่ไหมถูกไหมคะไทยอยู่ลังท้ายเลยนะคะไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่เพราะไทยอยู่ลังท้ายถูกไหมคะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นข้อนี้ที่ภาษาไทยอยู่บนวิทย์แล้วก็สังคมอยู่บนภาษาไทยตรงตามเงื่อนไขทุกอย่างเลยเห็นไหมคะ โจทย์ลักษณะแบบนี้นะคะยากมากที่เขาจะสามารถทำตัวลวงที่มัน ที่ไม่สามารถที่จะแบบตัดช้อยได้นะคะอันนี้ถ้าใช้วิธีตัดช้อยจะเป็นวิธีที่เร็วนะคะแนะนำใช้วิธีตัดช้อยสำหรับโจทย์ในลักษณะแบบนี้นะคะถ้ามัวมานั่งวาดภาพบางทีก็จะสับสนถูกไหมแล้วก็ใช้เสียเวลาด้วยนะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อที่5นะคะข้อที่5เขาบอกว่าจากภาพนะคะจะต้องวางรูปหัวใจกี่ดวงตาชั่งจึงจะสมดุลนะคะสมมุติว่ารูป ที่มีลักษณะเดียวกันมีน้ำหนักเท่ากันนะคะ บังเอิญว่าครูวาดมันไม่เท่ากันภาพมันไม่เท่ากันนะคะแต่ว่าให้เราคิดว่ามันเท่ากันนะถ้าวงกลมเหมือนกันก็คือมีน้ำหนักเท่ากันสี่เหลี่ยมเหมือนกันก็มีน้ำหนักเท่ากันหัวใจเหมือนกันก็มีน้ำหนักเท่ากันนะอ่ะทีนี้มาดูว่าเราจะหาผลลัพธ์ตรงนี้ยังไงอ่ะเขาชั่ง3รอบถูกไหมชั่งรอบแรกคือข้างหนึ่งเป็นวงกลม2วงมีน้ำหนักเท่ากันกับหัวใจ3ดวงนะคะอันนี้ วงกลม1วงหัวใจอีก1ดวงเท่ากับสี่เหลี่ยม 2รูปถูกไหมคะอันนี้สี่เหลี่ยม4รูปเท่ากับหัวใจกี่ดวงนะคะเราก็ดูว่า มองหานะคะความสัมพันธ์สี่เหลี่ยมเราต้องการหาสี่เหลี่ยมใช่ไหมเราก็มาดูซิว่าสี่เหลี่ยมมีความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนได้บ้างสี่เหลี่ยม2รูปหนักเท่ากันกับ วงกลมกับหัวใจถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยม2รูปเอาแนวตั้งดีกว่าเนาะ สมมติว่าสี่เหลี่ยมคู่นี้ สี่เหลี่ยมคู่นี้มันจะกลายเป็น วงกลมกับหัวใจถูกไหมน้ำหนักเท่ากันถูกไหมคะ งั้นเดี๋ยวครูขอตรงนี้แล้วกันนะคะมันจะเป็นวงกลมกับหัวใจถูกไหม คู่นี้เหมือนกันก็จะเป็นวงกลมกับหัวใจอีกเหมือนกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วหัวใจ2ดวงขาดอะไร ไอ้วงกลม2วงนี้เนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะคะวงกลม2วงนี้ย้อนกลับไปดูภาพแรกเห็นไหมคะวงกลม2วงเท่ากับหัวใจ5ดวงเพราะฉะนั้นวงกลม2ดวงนี้แทนด้วยหัวใจ5ดวงค่ะ แทนด้วยหัวใจ5ดวงเพราะฉะนั้นรวมกลายเป็นว่า ถ้าข้างนี้มีสี่เหลี่ยมอยู่4รูปข้างนี้จะต้องมีหัวใจอยู่ทั้งหมด5รูปถูกไหม1 2 3 4 5 5รูปแค่นี้เองเห็นไหมคะโจทย์ในเรื่องของการวิเคราะห์เนี่ยอาจจะต้องอาศัย ไหวพริบนิดนึงนะคะในการหาคำตอบฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งรู้หลักการรู้วิธีคิดนะคะอ่ะแต่ยังไม่หมดเดี๋ยวไปดูกันต่อนิดนึงค่ะ เอาละค่ะมาดูกันต่อในข้อที่6นะคะข้อที่6เขาบอกว่าครูจัดนักเรียนนะคะในห้องมาเข้าแถวเป็นรูปวงกลมนะคะหลังจากจัดเสร็จแล้วปรากฏว่าเลขที่15และเลขที่31ยืนตรงข้ามกันพอดีถามว่านักเรียนในห้องนี้มีทั้งหมดกี่คนนะคะอันเนี้ย ใช้ตัวเลือก ตัดช้อยไม่ได้ถูกไหมเอาตัวเลือกไปแทนก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยการ จินตนาการนึกภาพตามนะคะว่าเอ๊ะถ้าจำลองสถานการณ์มันจะออกมารูปแบบไหนนะคะอ่ะนึกภาพเป็นวงกลมนักเรียนยืนเข้าแถวเป็นวงกลมถูกไหมคะแล้วปรากฏว่าจัดเสร็จปุ๊บนักเรียนยืนอยู่ตรงนี้แหละรอบวงกลมนี่แหละนะคะปรากฏว่าเลขที่15กับเลขที่31ยืนตรงข้ามกันพอดี ตรงนี้สมมุติว่าเลขที่15นะคะอันนี้คือเลขที่15อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลขที่31ก็อยู่ตรงข้ามคืออยู่ตรงข้ามกันแบบนี้ถูกไหมคะเลขที่15อยู่ตรงนี้เลขที่31อยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่า ต้องเรียงตามลำดับด้วยนะคะ ข้อนี้ ไม่ได้บอกเพิ่มเติมว่าต้อง ยืนเรียงตามลำดับเลขที่นะคะไม่ได้มีกระโดดข้ามนะเพราะฉะนั้นพอจากตรงนี้ปุ๊บนะ ตรงนี้เลขที่15ตรงนี้เลขที่31แสดงว่าระหว่างตรงนี้เนี่ยไปเนี่ย ที่ยืนกันตรงเนี้ยจากตรงเนี้ยจาก15ถัดไปเนี่ยคือเลขที่เท่าไหร่คะ เลขที่16ถึงเลขที่เท่าไหร่คะ ถึงเลขที่30ถูกไหม ถูกไหมคะที่อยู่ข้างเลขที่15เป็นต้นไปเนี่ยมาจนถึงเลขที่อยู่ข้างเลขที่31เนี่ยก็คือเลขที่16ไปจนถึงเลขที่30ถูกไหมคะอ่ะถ้านับจำนวนคนก็จะมีทั้งหมดกี่คนจากเลขที่16ไปถึงเลขที่30 15คน ถูกไหม15คนนะคะนับไปเลย16ถึง30มีอยู่15คนแสดงว่าครึ่งหนึ่งฝั่งตรงนี้เนี่ยมี15คนตรงนี้นะแค่นี้นะแค่ตรงนี้นะคะ15คนเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็ต้องมีเท่าไหร่คะ15คนเหมือนกันถูกไหม ถูกไหมคะฝั่งจาก15มาหา31ตรงนี้ก็ต้องเป็น15คนเหมือนกันเพราะฉะนั้นจำนวนนักเรียนทั้งหมดในห้องนี้ที่มายืนเข้าแถวจะต้องมีทั้งหมดกี่คนคะฝั่งนี้15ฝั่งนี้15เป็น30แล้วก็ต้องรวมเลขที่15กับเลขที่31ไปด้วยอีก2คนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจำนวนคนก็จะเป็น32คน เห็นไหมคะแค่นี้เองเนาะ อ่ะ เอาละค่ะมาดูกันต่อในข้อที่7นะคะข้อที่7เขาบอกว่าห้องประชุมห้องหนึ่งมีเก้าอี้4ตัวและมีการจัดตำแหน่งคนนั่งดังนี้นะคะ A นั่งอยู่ตรงกลางระหว่าง B กับ C นะคะA นั่งอยู่ตรงกลางระหว่าง B กับ C C นั่งติดกับ D นะคะ B ไม่นั่งติดกับ D และ D ไม่ได้นั่งเก้าอี้ตัวแรกข้อใดเรียงลำดับคนนั่งเก้าอี้จากตัวแรกถึงตัวสุดท้ายได้ถูกต้องนะคะอย่างที่บอกถ้าเจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้ไม่ต้องไปเสียเวลา จำลองสถานการณ์ว่าใครควรจะนั่งตำแหน่งตรงไหนนะคะโดยใช้เงื่อนไขที่ให้มานะคะมันจะเสียเวลามากๆเลยนะคะ จะใช้วิธีนี้เมื่อไหร่จะใช้วิธีนี้เมื่อมันเป็นข้อสอบที่ไม่มีตัวเลือก ถูกไหมไม่มีตัวเลือกเราจำเป็นจะต้องใช้วิธีนี้ในการหาคำตอบถูกไหมคะแต่ในเมื่อมันมีตัวเลือกมาให้เราเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาใช้วิธีนี้เราจะใช้วิธีการตัด choice นะคะใช้วิธีตัด choice โดยใช้ข้อมูลที่ให้มานี่แหละค่อยๆตัดไปทีละ choice ทีละ choice แน่นอน choice ที่เขาให้มาเนี่ยมันต้องมีคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวแล้ว choice ตัวลวงอื่นนะมันจะต้องมีจุดใดจุดหนึ่งที่มันผิดเงื่อนไข ไหมคะเพราะฉะนั้นเราอาศัยเอาเงื่อนไขตรงนี้แหละไปตรวจสอบกับ choice ได้เลยนะคะมันจะได้ไม่เสียเวลาในการหาคำตอบนะคะใช้เวลาแป๊บเดียวในการหาคำตอบนะดูเงื่อนไขแรกเขาบอกว่า A นั่งตรงกลางระหว่าง B และ C เห็นไหม A นั่งตรงกลางระหว่าง B และ C เห็นไหมคะข้อแรกได้ ข้อ2ได้ข้อ3ได้ข้อ4ไม่ได้เห็นไหมคะข้อ4ไม่ได้แล้วเพราะว่า A ไม่ได้นั่งตรงกลางระหว่าง B และ C ถูกไหมคะข้อ4ตัดทิ้ง เงื่อนไขต่อไป C นั่งติดกับ D C นั่งติดกับ D C นั่งติดกับ D ข้อนี้ก็ไม่ใช่แล้วเพราะ C กับ D ไม่ได้นั่งติดกันถูกไหมคะ ไปต่อ B ไม่ได้นั่งติดกับ D นะคะ B ไม่ได้นั่งติดกับ D ถูกเงื่อนไขทั้งคู่นะคะ B ไม่ได้นั่งติดกับ D ทั้งคู่ สุดท้าย D ไม่ได้นั่งเป็นเก้าอี้ตัวแรก D ไม่ได้นั่งเก้าอี้ตัวแรกเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่เพราะตรงนี้ D นั่งเป็นคนแรกเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ตัวเลือกเดียวคือตัวเลือกข้อที่1นะคะแค่นี้เองในการหาคำตอบนะดูเหมือนจะยุ่งยากถ้าเราใช้ในถ้าใช้วิธีการวาดแผนภาพแล้วก็จำลองสถานการณ์เอาเงื่อนไขไปลงนะคะจะเสียเวลามากๆเลยนะคะใช้วิธีนี้รวดเร็วกว่านะคะก็อันนี้ก็เป็นแนวทางอีกรูปแบบหนึ่งจริงๆโจทย์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยหลายๆคนคงบอกว่ามันไม่ยากถูกไหมคะแต่ถ้า กับคนที่เขาไม่เคยเจอเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้วิธีคิดมันก็จะยุ่งยากแล้วก็ ค่อนข้างที่จะหาคำตอบลำบากยากกว่าคิดคำนวณถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะคะไว้สำหรับไปเจอข้อสอบถ้าไปเจอข้อสอบเราก็จะได้รู้วิธีคิดนะคะจะได้ไม่เสียคะแนนเปล่าเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ